เรือท่องเที่ยวชมโลมาสีชมพู ล่มกลางทะเลขนอม เสียชีวิต 1 ราย ช่วยได้ 7 คน เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 10 สิงหาคม ได้เกิดเหตุฝนตกและลมกันโชกอย่างรุนแรงในพื้นที่อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช ด้วยเหตุการณ์นี้ได้ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุ เรือหางยาวขนาดกลางเกิดอับปาง บนเรือมีนักท่องเที่ยวและผู้ควบคุมเรือรวม 8 คน ซึ่งโดยสารไปชมโลมาสีชมพูบริเวณปากอ่าวหลักซอ หมู่ 5 บ้านแหลมประทับ ตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยหลังจากเกิดเหตุเรือที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้าช่วยเหลือนักท่องเที่ยวไว้ได้ 6 ราย ได้นำกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัย ขณะที่ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรขนอม ได้ระดมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ โดยพบว่าผู้ที่ถูกช่วยไว้ได้ 6 ราย เป็นครอบครัวเดียวกันทั้งหมด เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งหมดสวมเสื้อชูชีพขณะเกิดเหตุทำให้ลอยตัวอยู่ในทะเล ได้ถูกเรือที่อยู่ใกล้เคียง เข้าช่วยเหลือกลับฝั่งได้อย่างปลอดภัย ส่วนนักท่องเที่ยวอีกคนเป็นชายอายุ 54 ปี เป็นรายที่ 7 ได้จมน้ำเสียชีวิต เรือที่เห็นเหตุการณ์ได้นำร่างกลับขึ้นฝั่งได้ในเวลาต่อมา ส่วนผู้ควบคุมเรืออายุ 63 ปี ชาวตำบลท้องเนียน อำเภอขนอม โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ร่วมกันออกค้นหายังสูญหายไม่ทราบชะตากรรม ส่วนจุดเกิดเหตุเรือที่เข้าให้การช่วยเหลือให้ข้อมูลว่าอยู่ห่างจากท่าเรือแหลมประทับประมาณ 3 กิโลเมตร ขณะเกิดเหตุได้เกิดอากาศแปรปรวนฉับพลัน ท้องฟ้ามืดครึ้ม ลมพัดอย่างรุนแรง คลื่นสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้เรือถูกคลื่นซัดครอบจนอับปางทันที ผู้ที่สวมเสื้อชูชีพพยุงลอยตัวในน้ำถูกช่วยไว้ได้ ส่วนเรือลำดังกล่าวนั้นได้พานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเยี่ยมญาติที่นครศรีธรรมราช แล้วมาเที่ยวที่ทะเลขนอม